วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกบทที่ 6 ฉันจะสอนให้รู้จักต่างโลกเอง 3 จองจีฮุนที่กำมือลงบนด้ามจับประตูเกิดความลังเลชั่วขณะ ถ้าบุ่มบ่ามเข้าไปมีหวังโดนโจมตีแน่ ไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์ดำเนินไปในทิศทางที่ไม่ได้ถูกจำลองเอาไว้ล่วงหน้า เมื่อผิดแผนโดยสิ้นเชิงหลังจากเค้นสมองไตร่ตรอง จองจีฮุนตัดสินใจเปิดเผยตัวเองอย่างซื่อตรง ผมคือหัวหน้าแผนกยุทธศาสตร์ของโอวิก ทางเราไม่มีเจตนาทำร้ายคุณคังซอนฮู ได้โปรดอย่าเข้าใจผิด เข้ามาสิ หลังจากประเมินว่าต้นถ่ายทอดข้อมูลเพียงพอแล้ว จองจีฮุนเปิดประตูด้วยความระมัดระวัง สุภาพกับเป้าหมายให้มากที่สุด เขาไม่ลืมหันหน้าไปกำชับเจ้าหน้าที่ด้านหลัง เมื่อเปิดประตูจองจีฮุนได้เห็นฉากด้านใน ไม่ห่างจากหลังประตูชายลึกลับ3คนที่บุกเข้ามากำลังนอนครวญครางอยู่บนพื้น เห็นภาพดังกล่าวจองจีฮุนค่อยๆเดินเข้าไปในกระท่อม แรงสั่นสะเทือนที่ประตูเกิดจากอะไรกันแน่ เขาเคยคิดว่ามีบางสิ่งกระแทกประตูอย่างแรง เช่นการชกหรือการขว้างปาสิ่งของใส่ ตัดการชกไปได้เลย คังซอนฮูอยู่ไกลเกินไป และหน้าประตูไม่มีวัตถุใดหล่นจากการขว้าง หลังจากชำเลืองตรวจสอบอาวุธในมือของคังซอนฮู จองจีฮุนอดไม่ได้ที่จะสับสน สายตาของเขาเลื่อนขึ้นมาจ้องหน้าของเจ้าของบ้าน ในท่าไขว่ห้างคังซอนฮูกำลังนั่งบนเก้าอี้ ถือกระถางดอกไม้พลางจ้องหน้าผู้มาเยือนรายใหม่ ทุกคนหันไปทางอื่น ดอกไม้ที่คังซอนฮูกำลังถือคือสิ่งที่ห้ามมองด้วยตาเปล่า วัตถุก่ออาการทางจิตระดับ C Nightmare Root หากจ้องไปที่แสงจากกลีบดอก ผู้จ้องจะเห็นภาพหลอนและฝันร้าย อาจหมดสติหรือคลุ้มคลั่งตามแต่ละบุคคล อย่างไรก็ดีดอกไม้ชนิดนี้จะออกฤทธิ์แค่ตอนกลางคืน และหลีกเลี่ยงได้ไม่ยากแค่เบือนหน้าหนี กล่าวคือถ้ารู้ว่ามันคืออะไรก็จะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาอยู่ตรงที่วัตถุชนิดนี้เพิ่งถูกค้นพบได้ไม่นาน แม้แต่โอวิกก็ยังวิจัยได้ไม่ถึงสัปดาห์ หากไม่ใช่เบื้องบนของบริษัทหรือองค์กรใหญ่ คนส่วนมากจะยังเข้าไม่ถึงข้อมูล พิจารณาจากปัจจัยข้างต้นมีโอกาสสูงที่คังซอนฮูกำลังเห็นภาพหลอน จนถึงเมื่อครู่เขาพูดกับตัวเองเพราะภาพหลอนงั้นหรอ ทำยังไงดี พาเขากลับไปรักษาตัวที่บริษัทดีไหม ถ้าทำแบบนั้นเราจะบรรลุเป้าหมายในการสร้างหนี้บุญคุณ ขณะกำลังครุ่นคิด ดูเหมือนว่านายจะไม่รู้อะไรเลยสินะ ได้ยินเช่นนั้นจองจีฮุนรีบจ้องหน้าอีกฝ่ายและพบว่าคังซอนฮูไม่ได้ดูเหมือนคนถูกภาพหลอน และ Nightmare Root ที่กำลังอยู่ในมือ สีฟ้า ดอกไม้ที่จะเปล่งแสงสีเขียวน่าขนลุกยามค่ำคืน ปัจจุบันกำลังส่องแสงสีฟ้าอบอุ่น จองจีฮุนเพิ่งตระหนักได้เมื่อสาย Nightmare Root ไม่ได้ทำให้ตนประสาทหลอน ตรงกันข้ามยิ่งจ้องมอง ความสับสนก็ยิ่งถูกบำบัด เขารู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก คังซอนฮูผู้ก้มหน้ามองกระถางดอกไม้อย่างเงียบงัน ใช้มือข้างหนึ่งป้องดอกไม้ราวกับประคบประหงมเทียนไขท่ามกลางลมพายุ โมส เสียงแผ่วเบาจนไม่มีใครได้ยิน จองจีฮุนจึงไม่ได้เอะใจ ลูกไฟกลุ่มหนึ่งโผล่ขึ้นรอบๆดอกไม้ ประหนึ่งราดไวน์ลงบนกระทะร้อนชา กลุ่มเปลวไฟลุกท่วมดอกไม้จนแสงสีฟ้าทวีความเข้มข้น ไฟมาจากไหน กระท่อมหลังนี้มืดจนเราคลาดสายตางั้นหรอ เขาครุ่นคิดหลายสิ่ง แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญก็คือในขณะที่โอวิกยังมืดแปดด้าน คังซอนฮูรู้วิธีรับมือกับ Nightmare Root ถึงจะยังไม่ทราบวิธีที่แน่ชัด แต่การที่อีกฝ่ายนั่งจ้องกลีบดอกด้วยตาเปล่าโดยไม่เห็นภาพหลอน คือเครื่องยืนยันข้อเท็จจริงข้างต้น ถึงตรงนี้จองจีฮุนเริ่มเชื่อว่าสมมติฐานของโกซึงทักนั้นผิด คังซอนฮูไม่ใช่คนธรรมดาที่เอาตัวรอดในต่างโลกได้นาน2 ปี ชายคนนี้เรียนรู้ต่างโลกอย่างทะลุปรุโปร่งเพื่อต่อสู้กับความสิ้นหวัง และกลายเป็นผู้รอดชีวิตในตอนสุดท้าย กล่าวอีกนัยหนึ่งคังซอนฮูเข้าใจต่างโลกมากพอที่จะดำรงชีวิตในทุกสถานการณ์ แม้จะมีหลายสิ่งเกิดขึ้น แต่เวลาเพิ่งผ่านไปไม่ถึง1 นาที ในที่สุดคังซอนฮูเปิดปาก นี่ ครับ ผมชื่อจองจีฮุน บริษัทรู้จักดอกไม้นี้มากแค่ไหน จากการศึกษาทราบเพียงว่ามันปล่อยคลื่นหลอนประสาทในตอนกลางคืน แต่ทางเราเพิ่งค้นพบดอกไม้ชนิดนี้ได้ไม่ถึง1 สัปดาห์ คังซอนฮูพยักหน้ารับ ก่อนจะกลับไปมองดอกไม้โดยไม่พูดอะไรต่อ จองจีฮุนกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เพราะสายตาของคังซอนฮูที่ชำเลืองมาเมื่อครู่คล้ายกับกำลังเหยียดหยันชัดเจน ที่ทำแค่พยักหน้าก็เพราะไม่อยากเสียเวลาพูดทำนองว่า ไหนว่าเป็นบริษัทวิจัยต่างโลกอันดับหนึ่งของเกาหลี เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้งั้นหรอ นี่มันความรู้ระดับพื้นฐานเลยนะ หรืออะไรทำนองนั้น คงเหนื่อยแย่เลยนะ ผมดีใจที่คุณไม่ได้เข้าใจพวกเราผิด ทางเราได้รับรายงานว่าคุณคังซอนฮูกำลังถูกโจมตี ทางโอวิกจึงส่งทีม QRT เมื่อสบโอกาสทองจองจีฮุนรีบงัดคำพูดที่เตรียมเอาไว้ออกมาทว่า แล้วทำไมในตอนที่ฉันถูกโจมตีพวกนายถึงเอาแต่ยืนดู เรื่องนั้น ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินทีมของนายมาถึงก่อนพวกฮวาน ฉันพูดไม่ผิดใช่ไหม จองจีฮุนกระจ่างในทันที ปฏิบัติการนี้ไม่มีทางสำเร็จตั้งแต่ต้น อีกฝ่ายอยู่นอกเหนือความคาดหมายเกินไป โชคดีที่คังซอนฮูไม่ใช่พวกอารมณ์ร้าย กลับไปเถอะ ก็ตามที่ได้ยินฉันไม่อยากเข้าไปพัวพันกับการละเล่นเด็กน้อย เข้าใจใช่ไหม ครับ เข้าใจ อย่าลืมกำชับให้เบื้องบนเข้าใจด้วย แล้วก็อย่าลืมพาไอ้พวกขยะนี้กลับไปจัดการซะ จัดการ คุณหมายถึงอะไร ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์การจัดการ บางทีฉันอาจยอมใจอ่อน จองจีฮุนเชื่อว่านี่คือข้อเสนอของคังซอนฮู ความในที่แฝงมาด้วยก็คือ หากโอวิกจัดการกับเรื่องนี้ได้ดี อีกฝ่ายจะยอมให้ความร่วมมือ ถ้าเป็นเช่นนั้นยังเร็วเกินไปที่จะยอมแพ้ฉวยโอกาสดังกล่าว จองจีฮุนหยิบนามบัตรยื่นให้กับคังซอนฮู ทางเราจะจัดการกับฮวานพวกนี้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นผมขอรับปากว่าจะไม่ทำให้คุณคังซอนฮูรู้สึกรำคาญใจอีก ถ้าทำได้จริงจะซึ้งใจมาก จองจีฮุนโค้งศีรษะให้กับคังซอนฮูที่ยื่นแขนมารับนามบัตร ทางเราขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ และหวังว่าจะได้สานสัมพันธ์กับคุณคังซอนฮูในอนาคต คังซอนฮูพยักหน้า จริงสิ ผมมีคำถาม ได้ครับ ถามได้ทุกเรื่อง พวกคุณค้นพบดอกไม้นี้ที่ไหน รอบนอกป่าเบอร์มิวดา ทางบริษัทคาดว่าภายในป่าอาจจะมีมากกว่านี้ ป่าเบอร์บิวด้างั้นหรอ ถัดมาจองจีฮุนสั่งให้ลูกน้องรวบตัวฮวานที่นอนครวญครางอยู่บนพื้น ก่อนจะหันหลังกลับพลางครุ่นคิด เท่านี้ก็พอแล้ว ปฏิบัติการสำเร็จครึ่งหนึ่ง ปฏิบัติการสร้างหนี้บุญคุณล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำสำเร็จตั้งแต่แรก เขาจึงเปลี่ยนความคิด อันดับแรกจองจีฮุนมองว่าตนควรแสดงความจริงใจกับคังซอนฮูเพื่อให้อีกฝ่ายเปิดใจกับโอวิก แม้จะมีบรรยากาศที่น่าขนลุก แต่คังซอนฮูก็ไม่ใช่คนที่ปิดกั้นตัวเอง พวกเขาบรรจงปิดประตูกระท่อมอย่างเบามือ คังซอนฮูมองตามหลัง มุมปากสั่นระริกประหนึ่งกำลังกลั้นขำสุดชีวิต ล้มเหลว หลังจากได้ยินข่าวว่าลูกน้อง3คนถูกโอวิกจับตัวไป ซอจีอาเล่นฝาปากกาพลางเหยียดขาพาดบนโต๊ะ ผมไม่มีข้อแก้ตัว ไม่ใช่ความผิดของนาย ฉันผิดเองที่มอบโอกาสให้พวกขยะ ซอจีอาแทบไม่แสดงอารมณ์ เธอเป็นคนใจเย็นในทุกสถานการณ์ แทบไม่มีสิ่งใดทำให้ตื่นเต้นได้ อาจจะมีบางครั้งที่เธอโมโห แต่เมื่อลองย้อนนึกกลับไปนั่นก็ยังอยู่ในการคำนวณ พวกโง่3คนที่ส่งไปคว้าน้ำเหลวโดยสิ้นเชิงงั้นหรอ ฮวาน3คนถูกไอ้หน้าใหม่ที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตจัดการได้ยังไง จริงสิ คล้ายกับเพิ่งนึกออก ลูกน้องที่กำลังรายงานนำเศษกระดาษที่ถูกขยำออกมาจากกระเป๋าเสื้อ และบรรจงวาดลงบนโต๊ะทำงาน จะให้ฉันช่วยทิ้งขยะแทนหรือไง ไม่ใช่ขยะครับ เป็นโน้ตที่หนึ่งในผู้ที่ถูกจับกุมแอบส่งให้ โน้ตอะไร จากที่ได้ยินหมอนั่นเองก็ไม่ทราบ เมื่อได้สติกลับมาโน้ตก็อยู่ในกระเป๋าเสื้อแล้ว ดูเหมือนจะเป็นของสำคัญ จากนั้นซอจีอาที่เริ่มให้ความสนใจทยอยคลี่กระดาษโน้ตที่ยับยุยี่ทีละแผ่น มองผิวเผินก็ทราบได้ทันทีว่าโน้ตเหล่านี้คือเศษกระดาษ10แผ่นที่ถูกฉีกจากแผ่นใหญ่1แผ่น แต่ละชิ้นมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ ดูเหมือนกับเป็นชิ้นส่วนของ puzzle puzzle งั้นหรอ ซอจีอาที่สนใจยิ่งกว่าเดิมบรรจงคลี่กระดาษและนำแต่ละชิ้นมาประกบกัน ใช้เวลาไม่นานเพราะมีจำนวนชิ้นไม่มาก กระดาษทั้ง10แผ่นถูกประกบเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว วงแหวนเวท ลูกน้องที่ยืนมองพูดขึ้น ซอจีอาก็คิดแบบเดียวกัน ในอีกแง่หนึ่งอักขระของวงแหวนเวทดูคล้ายกับข้อความหรือประโยค แต่ไม่มีใครเข้าใจความหมาย หากจะมีสิ่งใดพิเศษก็คงเป็น puzzle แผ่นใจกลางที่มีรูปทรงคล้ายเปลวเพลิง ฟาทาโซโมสเตอร์ ซอจีอาไม่รู้ว่านี่คือภาษารูนและไม่ทราบว่าภาษารูนมีพลังในตัวเอง เพียงพริบตาเปลวไฟไหม้จากกระดาษ ก่อนจะลามไปทั่วห้องทำงานประหนึ่งฝูงตั๊กแตนบุกนาข้าวท่านประธาน เฮ้ ใครก็ได้เอาถังดับเพลิงมาเร็วเข้า ซอจีอาที่เนื้อตัวเปียกปอนไปด้วยน้ำสกปรกจากสปริงเกอร์และถังดับเพลิง กระพริบตาถี่ขณะยืนจ้องเศษกระดาษไหม้ ไปจับตัวไอระยำที่ส่งกระดาษแผ่นนี้มา แต่ว่าตอนนี้เขาไปจับมันมาซะ ลิลลี่ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องมาสักพักแล้ว ค่อยๆโผล่หน้าอย่างระมัดระวัง เธอเดินไปเก็บกองผ้าที่ร่วงลงมาจากชั้นวาง เดิมทีพวกมันจะถูกใช้เป็นผ้าห่ม แต่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่มืดสลัว ดูเหมือนฮวานจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนกำลังนอน ช่างเถอะตอนนี้ไม่สำคัญอีกแล้ว สิ่งสำคัญก็คือดอกไม้ มนุษย์ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ลิลลี่จ้องหน้าฉันเอียงคอเล็กน้อยด้วยความฉงน คล้ายกับสงสัยว่าทำไมฉันถึงตื่นเต้น ทั้งที่เมื่อครู่เพิ่งจะหงุดหงิด ใช่แล้ว เมื่อครู่ฉันกำลังหงุดหงิดสุดขีด ฮวานเป็นพวกระยำของแท้ ตอนแรกได้ยินแค่ข่าวลือ แต่ตอนนี้เข้าใจเหตุผลแล้ว อย่างไรก็ดีถึงแม้พวกมันจะน่ารำคาญราวกับยุง แต่ก็ยังไม่มีปัญญาขัดขวางงานของฉัน ตรงกันข้าม พวกมันยังเป็นฝ่ายมอบดอกไม้ล้ำค่าเป็นของขวัญ เยี่ยมเลย เพราะดอกไม้ชนิดนี้คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญของนักสำรวจ โชคดีที่วัสดุก่อสร้างห้องทดลองถูกส่งมาถึงตั้งแต่หลายวันก่อน มนุษย์ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับต่างโลก นั่นเป็นผลดีกับฉัน มนุษย์ไม่รู้คุณค่าที่แท้จริงของดอกไม้และใช้มันเป็นแค่ยาสลบ ฉันอดสมเพชไม่ได้ นี่ไม่ใช่เวลามานอนและฉันยังไม่ง่วงเลยสักนิด ความเคลื่อนไหวแรกเริ่มขึ้นแล้ว3 วันให้หลังชาโซฮีแวะมาที่กระท่อม หลังจากพบความเปลี่ยนแปลงภายในกระท่อมคังซอนโฮ ชาโซฮีถึงกับพูดไม่ออก นายไม่ได้คิดจะเป็นนักสำรวจหรอกหรอ เปลี่ยนใจมาเป็นนักแปลธาตุแล้วหรือไง บีเกอร์ ขวดทดลองและอุปกรณ์ทำความร้อนอีกหลายชนิด เป็นกลุ่มเครื่องมือที่ไม่เข้ากับกิลด์นักสำรวจเลยสักนิด คังซอนโฮพูดราวกับเป็นเรื่องปกติ เพราะฉันคือนักสำรวจไม่ใช่นักท่องเที่ยว การสำรวจคือการศึกษาและวิเคราะห์ผลลัพธ์ ก็เคยได้ยินมาบ้างว่าแต่พวกนายสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ขณะกำลังประกอบฐานวางบีเกิลซึ่งอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างสูง ลิลลี่ช่วยถือบีเกอร์ด้วยมือทั้งสองข้าง พวกเราคุยกันไม่รู้เรื่องสื่อสารได้แค่ภาษากาย ฉันเองก็แปลกใจว่าทำไมเธอถึงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เธอชอบนายหรือเปล่า หรือดูว่าน่าอร่อย แม้แวมไพร์จะไม่ใช่เผ่าพันธุ์นิสัยเสีย แต่ส่วนมากจะหัวสูง โดยธรรมชาติแล้วจะไม่ร่วมมือกับมนุษย์ ฉันก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ฝั่งที่แปลกคือนายต่างหากไปสนิทกับแวมไพร์ได้ยังไงตอนที่เห็นเธอครั้งแรกฉันถึงกับเผลอแหกปากดังลั่นเพราะนึกว่าเธอจะพุ่งเข้ามากัดคอ แวมไพร์ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกตัว อย่าเสียมารยาทกับเธอ ก็ได้ก็ได้ คังซอนโฮแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน เพียงสนใจของเหลวที่กำลังหยดลงบีเกอร์ ในเวลาเดียวกันชาโซฮีเพิ่งตระหนักได้ว่าของเหลวดังกล่าวถูกสกัดจากดอกไม้สีขาวที่เธอได้รับเป็นของขวัญเมื่อ3 วันก่อน หยดของเหลวค่อยๆทิ้งตัวลงบนใบไม้แห้งคังซอนโฮม้วนใบไม้แห้งด้วยกระดาษและนำขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามืออย่างระมัดระวัง ตัวอย่างแรกเสร็จแล้ว มันคืออะไร สิ่งจำเป็นสำหรับการสำรวจเต็มรูปแบบ แต่ฉันต้องทดสอบก่อน นายไปเรียนเรื่องพวกนี้มาจากที่ไหน สมัยยังอยู่ในเมืองต่างโลก ฉันแอบครูพักลักจำมาจำได้แม่นเพราะเขียนเอาไว้ในสมุดบันทึก คังซอนฮูใช้ริมฝีปากงับบุหรี่ตัวอย่าง ขณะเห็นอีกฝ่ายซึ่งไม่เคยสูบบุหรี่เลยในชีวิตทำท่าทางดังกล่าว ชาโซฮีอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาด ในเวลาเดียวกันเส้นผมของชายหนุ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาว โมส คังซอนฮูพึมพำถ้อยคำที่ลิ้นและปากของมนุษย์ออกเสียงไม่ได้ พลึบ เปลวไฟลุกไหม้ปลายบุหรี่ คังซอนฮูบรรจงสูดลมหายใจยาว ยังไม่ทันที่ชาโซฮีจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ท่ามกลางสายลมกระโชก ร่างของคังซอนฮูอันตรธานหายไป